สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ พบกับพี่อ้วนในช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ เราอยู่กับกองไม้ของพี่อ้วนแล้วช่วงนี้นะครับ พี่อ้วน มีปัญหา อย่างเร่งด่วนที่จะต้องจัดการ คือว่าช่วงนี้จะต้องเผาถ่านให้ที มากๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดู พี่อ้วนนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูว่าพี่อ้วนมีปัญหาอะไรเนี่ยครับ นี่ครับ ไม้ของเราเห็นรูอะไรไหมครับ รูมอดครับ รูมอดนะครับ เยอะมากเลยครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ ไม้ท่อนเดียวนะครับ คือว่า มันมีไม้หลายท่อนเลยครับ มีลักษณะมอดกินอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับไอ้ที่เป็นรูรู พวกนี้แล้วก็ขี้มอดตรงนั้นนะครับ ขาวๆตรงนั้นอ่ะ ใช่หมดเลยนะฮะ ปัญหาใหญ่มากเลยครับ คือผมจะต้อง รีบดำเนินการนะครับนำส่วนที่เป็นมอด นะครับ ขี้มอดเต็มนะครับเนี่ยไม้ที่เป็นรูพวกนี้ ที่เป็นรูพวกนี้นะครับ ข้างในเนี่ยรูพรุนเลยนะครับ คือผมต้องรีบนำไม้พวกนี้นะไปเผาให้หมดเลย นะครับ ซึ่งงานช่วงนี้ก็ค่อนข้าง ด่วนมากครับ เดี๋ยวมันจะลามไปกินตัวอื่นนะครับ ซึ่งมอดพวกนี้เป็นตัวโตมากเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อไม้ที่เราจะไปเผาถ่านนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าเห็นก็เขาอาจจะติได้นะครับ ว่าถ่านของเรา มีรูพรุนรูมอดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่แต่มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อ คุณภาพถ่านของเราหรอกครับ แต่ว่า มันดูแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ลูกค้าอาจจะติได้นะครับ ฉะนั้นงานของเราช่วงนี้ก็จะหนักมากในการ เอาไม้ที่มอดนี้ มีมอดกินเนี้ยไปไปเผาเป็นถ่านให้มันหมดเลย แต่ส่วนมากไม้พวกนั้นน่ะ ผมว่าจะว่าจะมียางที่เหนียวที่กลิ่นนี้มอดไม่ชอบ นะครับ มันก็เลยไม่กิน <coughs> มันก็กินแต่ไม้พวกนี้ที่มันกินได้สะดวกไม่มีสารที่มันไม่ชอบ ซึ่งต่อจากนี้งานผมก็ คลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงครับ เพราะว่าต้องมาจัดการไม้พวกนี้ให้มาเสร็จสิ้น ครับนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตอนที่มันเป็นชิ้นแล้วนะครับ ว่ามันมีลักษณะที่ เป็นรูพรุนยังไง นี่ครับ ดูครับ มอดเต็มนะครับเนี่ย เนี่ย ถ้าไม่รีบจัดการไม้พวกนี้ก่อนเนี่ย มันจะเสียหายมากเลยนะครับ เราต้องรีบจัดการพวกนี้ก่อนครับ นี่ครับ ตัวมอดนะครับ ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ ตัวมอดนะครับ ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ ไปไปครับ ซึ่งผมต้องรีบจัดการ ไม้พวกนี้ให้เรียบร้อยเลยครับ ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ย ผมเสียหายเยอะแน่นอน ไม้นี่ซื้อมานะครับ รถละแปดร้อย ครับกองไม้นี่ซื้อมาครับรถละแปดร้อยครับ ตรงนี้ซื้อมาอยู่สามรถสองพันสี่ ครับ ยังเผาถ่านได้ไม่เท่าไหร่เลยครับไอ้พวกนั้นมอดมากินก่อน ครับ วันนี้จะมาบอกว่าอะไรคือปัญหาของเราคือ เรื่องไม้ไม้ของเราเนี่ย ถ้าซื้อมาตุนไว้เยอะมากก็ไม่ดีครับ พวกมอดพวกนี้จะจัดการ มันนะครับ ฉะนั้น ก็วางแผนให้ดีนะครับ ว่าจะซื้อไม้อะไรมานะครับ ของผมนี้ไม้นี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็น ที่บ้านผมนะครับ น่าจะเรียกว่า ไม้มะกอกเหลี่ยมนะครับ มะกอกเหลี่ยมนะครับ บ้านผมมาเรียกมะกอกเหลี่ยม ลูกก็จะมนๆนะครับ ตรงนี้ต้นยังไม่ใหญ่หรอกครับเนี่ย คือเขาถางป่าทำไร่ทำไร่มันนะครับ ไม้พวกนี้เขาก็ จะทิ้งไม่รู้ไปไหนเขาก็ ตัดมาขาย ต้นมะกอกเหลี่ยมนะครับ ไม้เนื้ออ่อนนะครับ แล้วก็ มอดชอบกินมากเลยนะครับ ซึ่งดูตักรูมันนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาบอกปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เก็บไม้ไว้เยอะก็ระวังพวกมอดด้วยครับ นะพวกมอดพวกนี้เนี่ยอันตรายมากสำหรับเรารีบจัดการได้ก็ยังดีครับ ครับ ตอนนี้ฟืนก็เตรียมไปถังหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีก ถัง ถังนี้เต็มแล้วเรือฝั่งนู้นนะถังนั้นยังไม่เต็ม ผมก็จะตัดไม้ให้เต็มก่อนครับ ส่วนคลิปนี้ก็มาชี้แจงเรื่องบอกว่าปัญหาของเราอีกอย่างก็คือเรื่องมอดนะครับ ถ้าใครจะซื้อไม้ไว้เยอะอ่ะก็ คิดเรื่องแก้ปัญหาเรื่องมอดให้ได้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่อ้วนฉึกฉึก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ